ครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ e-office ถูกไหมครับ e-office ก็คือ Electronic Office ก็คือเป็นออฟฟิศที่ใช้ลักษณะของ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เรา นำมาใช้กับ e-office ก็คือเรื่องของOffice Information System นะครับ หรือว่าที่เรียกว่าระบบสารสนเทศสำนักงานนะครับ ระบบพวกนี้จะถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นให้ช่วยการทำงานของสำนักงานนะครับ มีวัตถุประสงค์เรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องของอำนวยความสะดวกในการติดต่อสื่อสารนะครับ ระหว่างพนักงานในองค์กรเดียวกัน แล้วก็ในระหว่างองค์กรนะครับ ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนข่าวสาร ผ่านช่องทางอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะจำแนก ระบบสารสนเทศสำนักงานพวกนี้ออกได้เป็น 4 ประเภทหลักๆ ดังนี้นะครับ ก็คือ 1 เลยระบบจัดการเอกสารนะครับ อันที่ 2 ก็เป็นระบบควบคุมและก็ส่งผ่านข่าวสารนะครับระบบที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการระบบประชุมทางไกลนะครับ อันที่ 4 ก็จะเป็นระบบสนับสนุนต่างๆในการดำเนินงานของสำนักงานนะครับ
คัดครับ
นี่ part บล็อกแรก
5 4 3 2 1ครับ
ครับทีนี้มาดูรายละเอียดกันว่าระบบต่างๆที่ว่า 4 อย่างนั้นคืออะไรนะครับ ระบบแรกนะครับเรื่องของการจัดการเอกสารระบบ e-document นะครับ ก็เป็นลักษณะของการจัดการข้อมูลและเอกสารภายในองค์กรเนี่ยเป็นระบบเป็นรูปแบบของดิจิตัลนะครับ เป็นระบบหนึ่งที่พัฒนาช่วยให้การทำงานสะดวกมากขึ้น เช่นของการจัดเก็บนะครับ การค้นหาเอกสารหรือว่าการ ดูแลด้านการพิมพ์เอกสารออกแบบฟอร์ม จัด format อะไรพวกนี้ รวมทั้ง ไปในเรื่องของจัดการเกี่ยวกับ การ วัสดุสิ้นเปลืองในการทำเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ ก็ออกแบบจัดทำระบบแล้วก็บริการบริหารเนื้อหาอะไรลงไปในฐานข้อมูลที่ซับซ้อนเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหานะครับ แล้วก็ จัดการองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้คือตัวแรกเป็นเรื่องของ e-document ครับ
คัดครับ ครับ5 4 3 2 1ครับ
ครับ ระบบที่2นะครับเป็นเรื่องของระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับสารบัญอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็นำมาแทนเรื่องของการ ส่งเอกสารระหว่างหน่วยงานจากเดิมเนี่ยที่เราจะต้องใช้เป็นกระดาษลงหมายเลข การรับการส่งหมายเลขทะเบียนรับอะไรพวกนั้นโอ้วุ่นวายนะฮะ เราก็มาเปลี่ยนมาเป็นการใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ องค์กรเนี่ยสามารถที่จะส่งเอกสารระหว่างหน่วยงานได้คล่องตัวนะครับ แล้วก็ถูกต้องแน่นอนส่งไม่ ยังไงก็ไม่ต้องส่งผิดที่หรือว่าอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะ มีผู้รับมีผู้ส่งอะไรที่ชัดเจนนะครับทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการที่คอยดูแลการส่งเอกสารในองค์กรนะครับ สามารถที่จะส่งระหว่างหน่วยงานระหว่างกลุ่มของผู้รับก็ได้นะครับ ส่งแล้วก็ส่งถูกต้องรวดเร็วนะครับ โดยระบบเนี่ยจะทำการบันทึกนะครับ มีการตรวจสอบและการติดตามการเดินทางของเอกสารทุกครั้งนะครับ ที่ส่งไม่ว่าจะ ส่งไปที่ไหนนะครับ แล้วก็มีการแจ้งสถานะบอกว่า เอกสารตัวเนี้ยถึงมือผู้รับหรือยังนะครับ ผู้รับรับทราบแล้วแล้วก็นำไปใช้งานอะไร แล้วยังนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความปลอดภัยในการส่งเอกสารด้วยนะครับ มีการกำหนดสิทธิ์นะครับ ใครสามารถที่จะเข้าถึงเอกสารตัวนี้ได้นะครับ เป็นความลับระดับไหนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดการสิทธิ์ตามองค์กร อย่างเช่นระดับผู้บริหารนะครับ ระดับผู้จัดการหรือว่าระดับพนักงานทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลที่ส่งนั้นนะครับ มีความปลอดภัยแล้วก็ เป็นไปตาม สิทธิที่สามารถรับรู้ได้ของผู้รับข่าวสารแต่ละกลุ่มนั่นเองครับ
คัดครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งครับ
ครับระบบต่อมานะครับเรื่องของการประชุมทางไกลนะโดยเฉพาะสำนักงานที่มีสาขาต่างๆอยู่ทั่วประเทศหรือว่าอยู่หลายๆที่แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะต้องประชุมครั้งหนึ่งแล้วจะต้องให้กับทุกคนเดินทางมานั่งประชุมในห้องห้องเดียวกันเนี่ยก็คงจะหนึ่งเลยสิ้นเปลืองเวลา 2 สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เราก็จะต้องใช้ ระบบที่นำมาแก้ปัญหาตัวนี้ก็คือเรื่องของการใช้ video conference นะครับ ซึ่ง เห็นจะเห็นว่ามีการใช้กันอยู่แพร่หลายทั้งในเรื่องของภาครัฐนะฮะหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานเอกชนนะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองเนี่ยก็มีตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยนะครับ ใช่ไหม พูดแบบนี้
Conference เนี่ย
video conference มาตั้งแต่ก่อตั้งไหม
พี่ไม่รู้แต่ตอนที่พี่เรียนอ่ะมีแล้ว
ก็มี มานานแล้วไหมครับ
เออใช้คำว่ามานานแล้วดีกว่า
มานานแล้ว
<laughs> พูดก่อตั้งในการไปโม้หรือเปล่า
<laughs> น่ากลัวไป
พี่ไม่แน่ใจไงว่ามันมาตั้งแต่ก่อตั้งไหมแต่ว่าตอนที่พี่เรียนอ่ะ มันมีแล้ว
โอเค มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองเนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ เราใช้ video conference ติดต่อกับหน่วยประสานงานที่อยู่กรุงเทพมหานครในการที่จะ ประชุมนะครับ หรือแม้แต่การเรียนการสอนเราก็สามารถใช้ได้นะครับคือให้นักศึกษาเรียนอยู่ที่นี่อาจารย์อยู่กรุงเทพนะครับ ก็สอนผ่านระบบ video conference ก็สามารถที่จะพูดคุย ปรึกษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สามารถทำ อะไรอะไรได้เหมือนกับนั่งอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับ